สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง AMN-lover ช่องคนชอบดูอนิเมะอ่านมังงะและอ่านนิยาย วันนี้ผมจะมารีวิวงานหนังสือที่สามย่านมิตรทาวน์ประจำเดือน เอ่อ เมษาและพฤษภาคมนะครับ ซึ่งงานนี้เดี๋ยวผมค่อยมาพูดทีหลังมาพูดถึงเรื่องของที่ผมได้มาในในงานนี้ก่อน เริ่มจากอย่างแรกผมไปถึงผมก็เจอสองบูธเลยนะครับ ก็คือบูธรักพิมพ์กับบูธบงกชนะครับ ซึ่งผมไปบูธรักพิมพ์แล้วผมก็ไม่รู้จะซื้ออะไรดีนะครับ เอ่อผมก็เลยจะตัดสินใจก็ไปแวะไปดูบงกชนิดหน่อย ผมก็ซื้อมังงะมาสักเรื่องสองเรื่องนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้แพงมาก แล้วผมก็เป็นคนชอบ love com ด้วย ผมก็เลยจัดมาเล่มสองเล่มนะครับ นี่เรื่องแรกที่ผมซื้อเอ่อเรื่องหนึ่งที่ผมซื้อมาก็คือแวมไพร์ในหอพักชายนะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นเอ่อ เรื่องอะไรครับ เป็น บี แอล นะครับ แต่ว่า พอผมอ่านเรื่องย่อแล้วมันก็ไม่ใช่ บี แอล นะครับ ผมก็เลยซื้อมานั่นเองนะครับ ก็สนุกดีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวนะ เพราะว่ามันก็ตอนนี้ก็ออกมาแค่หนึ่งเล่มนะครับ อ่ะ เดี๋ยวแต่ว่าที่ผมที่สำคัญก็คือผมซื้อ Kadokawa Surprise เอ่อ Grab Bag มานะครับ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เนื่องจากผม พลาดที่จะสั่งซื้อ ตอนไปงานสัปดาห์หนังสือบางซื่อเพราะมันหมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาจะดูกันว่าผมได้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ผมมีภาพแขวนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทีหลังเพราะมันยาวมากนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้อีกกล้องหนึ่งนะครับ ถ่ายให้ดูว่ามันยาวขนาดไหนนะครับ นะงั้นเดี๋ยวผมมาดูของข้างในก่อนนะ แล้วก็อีกอย่างก็คือผมซื้อเอ่อหนังสือมาด้วยนะครับ ก็คือสองสามเล่มนะครับ ก็จะมี น้องโล่ เล่มแปด เล่มหกเอ่อแล้วก็เล่มเจ็ดนะครับสามเล่มเลย ผมก็ซื้อเก็บไว้ แล้วก็เล่มแปดก็คือแถม clear bookmark น่ารักมากเลยนะครับ เป็นลายลายลายกลับด้านของหน้าปกมั้งเนี่ย แล้วก็คือผมชอบนางโล่ไง นี่เดี๋ยวให้ดู แล้วผมก็มีอีกอีกเล่มหนึ่งก็คือเล่มห้า เอ่อซึ่งอยู่ในอยู่ในอยู่ในตู้หนังสือนะครับ ชั้นวางหนังสือนะครับ แต่ ผมไม่ได้ซื้อเล่มสี่อ่ะ เอ้ยโคตรงงเลย แต่ว่าผมไม่รู้นะ คือ ผมจำไม่ได้ว่าในอนิเมะจบเล่มสี่หรือเปล่านะ อันนี้ผมต้องไปดูอีกทีนะ แต่ว่าน่าจะจบเล่มสี่นะ ให้ผมจำไม่ผิดนะ หรือไม่ก็จบเล่มสามนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเรามาดูของกันข้างในนี้เลยนะครับ อ่ะ อย่างแรกที่ผมได้ก็คือแฟ้มนะครับ นี่ แฟ้ม นะอุ้ยก็ลายนี้ก็สวยอยู่นะ นี่ เป็นลายของอะไรเนี่ย เอ่อ Frit Girls Collection อะไรสักอย่างเนี่ย ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะ นี่ เป็นของอะไรเรื่องอะไรสักอย่างสักเรื่องหนึ่งนะ ซึ่งผมก็รู้จักเหมือนกันนะ ก็เป็นแฟ้มนะ ก็น่ารักอยู่นะ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นแฟ้ม อ่ะ เอ สี่ ลายอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้สึกเหมือนจะเป็นเกมหรืออะไรสักอย่างอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะผมแทบไม่รู้จักอะไรเลยนะครับ อ่ะ ได้แฟ้มมาสองอันนะครับ ต่อมาผมก็จะได้เป็นกล่อง Sword Art Online ซึ่งข้างหน้ากล่องก็ค่อนข้างน่ารักนะ ตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นมันเป็นยางอะไรเงี้ย แต่พอพอผมแกะออกนะ มันก็เป็นมันจะเป็นเขาเรียกว่า Post-it อะครับ เดี๋ยวนะผมแกะก่อน อ่ะ เดี๋ยวแกะให้ดูอ่ะนี่มันก็เป็น Post-it ข้างในนะครับ แต่ผมก็จะไม่ใช้มันนะ คือผมชอบ Sword Art Online มากเลยนะ ผมก็เลยซื้อมานั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็แกะไปที่เรียบร้อยนั้น เนื่องจากความอยากรู้อยากเห็นของผมนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นผ้าแขวนอีกอันหนึ่งมั้ง อ๋อ เออ จะเป็นไปได้ น่าจะเป็นถุงผ้าหรือผ้าแขวนสักอย่างนะครับ ใครรู้ก็บอกผมด้วยนะ ผมก็ไม่ได้อยากแกะนะ ต่อมาก็จะเป็นผ้าแขวนลายเราใส่ชุดว่ายน้ำนะ ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเหมือนกันนะ นี่ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูใน เอ่อ ตอน ตอนรีวิวผ้าแขวนอันใหญ่เลยนะ นี่ เอ่อ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ อ่า แล้วก็เมื่อซื้อครบ หนึ่งพัน บาท ผมได้ชิกิชิของอาเรียมานะครับ ซึ่งก็น่ารักมากเลยนะ ที่จริงอ่ะ ถ้าเกิดซื้อครบ พันห้าร้อย มันจะมีปฏิทินด้วยนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าปฏิทินอ่ะ มันพอมันครบปีนึงแล้วอ่ะ คนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้เก็บไว้แล้ว หรือบางทีก็ทิ้งไว้ มันผมก็เลยรู้สึกเสียดาย แต่ถ้าเกิดสมมุติผมได้ชิกิชิมา ชิกิชินั่นแหละ พอผม เอ่อ พอผมก็เก็บวางไว้แล้วสวยดีอย่างเงี้ย ผมก็รู้สึกว่ามีคุณค่าทางจิตใจมากกว่านะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะตัดผ้าไปที่ เอ่อ อีกกล้องหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอัดไว้ด้วยนะครับ สองอันเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นผ้าแขวนอันใหญ่มหึมาของ เอ่อ นกย่างนะครับ อ่า ถ้าเกิดไม่เห็นว่าใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวผมจะ เอ่อ ผมจะเปิดกล้องใช้กล้อง อัลตร้าวายนะครับ อ่า นี่ ใหญ่ไหมนี่ ใหญ่มากนะ ก็ประมาณเท่าประมาณหัวไหล่ผมเลยนะ เกือบๆนะครับ เดี๋ยวผม อันนี้ผมก็ไม่ได้แกะเหมือนกันนะ เดี๋ยวให้ดูว่าลายไหน อ่ะ ก็เป็นลาย Did Alive นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมแกะเลยนะครับ อ๋อ งั้นเดี๋ยวลืมไป งั้นผมแกะ เดี๋ยวผมจะแกะอันนี้ก่อนเลยนะ งั้นเดี๋ยวผมจะแกะอันนี้ก่อนนะ นี่ นี่ แกะก่อนเลยนะครับ อ่า นี่ แกะให้ดูกันสดๆเลยนะครับ นี่ นี่ โคตรไอ้นี่เลย โคตรดูโรคจิตเลย <laughs> นั่นแหละ อือหือ อ่ะ อันนี้ผมก็แกะไปพร้อมทุกคนเลยนะ เรื่องอะไรเนี่ย โอ้ เป็นเรื่องโคโนสุบะนะ ใช่หรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวนะ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูชื่อนะ ชัด น่าใช่นะ อ่ะ เดี๋ยว ถ้าใช่ไม่ใช่เดี๋ยว เดี๋ยวผม อ่า เอ่อ เขียนในใต้เอ่อในรูปแล้วกันว่าใช่เปล่า เพราะอันนี้ผมก็สดๆเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าถ้าเกิดเสียงมันไม่ชัด หรือยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมอัดสองกล้องนะ อ่ะ ต่อมา เดี๋ยวเราจะมา เอ่อดูกัน นี่แกะกันสดๆร้อนๆเลย มันเปิดด้านไหนวะเนี่ย เออ นั่นนะ งั้นเอาด้านนี้แล้วกัน มา เราแกะกันเลย เออ อึ๊บ อ่า มา โอ้ย ผมควรจะข้ามความสินะ โอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ย ยากลำบากจริงๆ อึ๊บ มันยาวอย่างเงี้ย อึ๊บ อ่ะ เรียบร้อย ได้ละ ผมวางหาที่วางก่อน อ่ะ นี่ ได้ละ เดี๋ยวผมจะ เอ่อ แกะมาให้ดูนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็จะเก็บไว้นะ แต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเก็บไว้ที่ไหนนะ เดี๋ยวหาที่วางก่อน เอ่อ ผมก็ไม่รู้จะแขวนยังไงด้วย เพราะว่าที่ห้องผมก็ไม่ค่อยพอนะครับ ถ้าเกิดเสียงมันเป็นยังไงก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าไมค์ที่อัดผมอัดจากมือถือนะครับ แล้วก็ที่ผมอัด เอ่อ อีกตัวใหญ่ผมอัดจาก iPad นะครับ เนี่ย เดี๋ยวนะผมหาที่แกะไม่เจอ เอ่อ ถ้าเสียงมันเป็นยังเสียงแปลกๆก็ต้องขออภัยด้วยนะ หรือว่าถ้าไม่แน่ผมอาจจะใช้ไมค์ของ iPad นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ เอาเดี๋ยวงั้นผมเอาคัตเตอร์มาแกะก่อนดีกว่า อืม อืม ของหล่นนะ มา อึ๊บ อ่า ได้แล้วทุกคน ปึ๊บ เออ เป็นไง โอ้โห ถ้าแขวนอย่างใหญ่อะครับทุกคน ผมจะแขวนยังไงเนี่ย ฮัลโหล นี่ โอ้โห โคตรสวย ผมแขวนยังไง อันนี้เหรอ มันประมาณครึ่งห้องผมเลยนะ เออ นั่นแหละ โอ้ยครับ เมื่อยมือ อ่ะ ถือว่าผมให้ดูแล้วแล้วกันนะครับ โห ใหญ่มากนะ คุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว เพราะผ้าแขวนอย่างเดียวนะ ผมว่าก็มี เป็น เอ่อ หลายร้อยนะ ตัว เอ่อ ต้นทุนผมว่าถ้าจำไม่ผิดก็ หลายร้อยอยู่ อ่ะ ไม่แน่นะ แต่ว่าถ้าเกิดราคาขายจริงผมว่าเป็นพันนะ โอเค งั้นเดี๋ยวผม งั้นเดี๋ยว อ่า ปิดกล้อง เอ่อ ของตัวใหญ่ก่อนนะครับ อ่ะโอเค แล้วก็ ผมก็ เรียบร้อยนะครับ ผมก็รีวิวไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงความรู้สึกตอนไปสามย่านนะครับ ผมรู้สึกบอกเลยว่าน่าเบื่อมากเลยครับ คือของแทบไม่มีเลยครับ เหมือนเหมือนเอาของเหลือจากเอ่อบางซื่อมาขายมากกว่าครับ คือของแรผมรู้สึกว่าพวกแบบเอ่อโอชิเล่มสองอะไรต่างเอ่อโอตาคุเล่มเก้าอะไรอย่างเงี้ยครับ โดนกวาดไปตั้งแต่วันแรกนะครับ คือผมคืออันนี้ผมไปตั้งแต่วันแรกๆนะ คือ อีผมก็ เอ่อต้องไปอยู่แล้วนะครับ ไปดู ที่นู่นอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยต้องไปด้วยนะเออผมก็เลยไปดูด้วยนะครับ แต่คือผมรู้สึกผิดหวังมากนะครับ คือผมแนะนำนะอย่าไปเลย เสียเวลา เอ่อถ้าเกิดอยากได้เล่มไหนจริงๆก็ฝากคนหิ้วแล้วกัน คนที่ไปหิ้วก็ห้าบาทสิบบาท แล้วก็ค่าขนส่งก็อีกสามสิบห้าบาทอย่างเงี้ยครับ คือผมว่าถูกนะ ค่าผมว่าอย่างเงี้ยนะโคตรเอ่อคุ้มน้ำค่าน้ำมันแล้ว ค่าน้ำมันเดี๋ยวนี้เท่าไหร่อะครับ กิโลเอ่อ หนึ่งลิตรก็ประมาณสี่สิบกว่าบาทแล้วอะสี่สิบกว่าบาทเนี่ยราคาถูกแพงกว่าขนส่งอีกนะ แพงกว่าค่าส่งอีกนะ แค่นั้นเองคุณ ถ้าสมมติว่าเอา หรือว่าถ้าเกิดอยากได้สะดวกกว่านั้นก็สั่งทางเว็บเอานะครับ ผมแนะนำนะ เออผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มเลยอะคือการไปนะ คือน่าเบื่อของแทบไม่มี ทั้งเซนจู ทั้งโบเอ่อ ทั้งลักพิมพ์ หรือว่าฟินิกเน็กอนิเมกของแทบไม่มีเลยนะครับอนิเมกนี่มีแค่สองแถวเอง คือแบบเป็นโต๊ะสองอันอ่ะ เป็นโต๊ะสองยาวๆสองอันนะครับ คือของแทบไม่มีเลย โคตรคือผมบอกเลยรู้สึกเสียเวลามาก คือผมไปเดินประมาณแค่สิบนาทีเอง แล้วผมเจอ lucky bag ของ Phoenix Next พอดี ผมก็เลยซื้อมาอันหนึ่งนะครับ คือพอดีผมพลาดจากงานบางซื่อครั้งที่แล้ว แล้วผมมาเจอครั้งที่แล้วก็รู้สึกอยากซื้อมา แต่ว่าผมดูจากของข้างในแล้ว จะพูดคุ้มก็ได้นะ หรือจะพูดไม่คุ้มก็ได้นะ คืออันเนี้ยอะถ้าผมตีกลมอยากได้มากเลย ผมว่าก็มีอะค่าส่งเนี้ยร้อยหนึ่ง แต่ว่าเอ่อถ้าเกิดเป็นถ้าเกิดทุกคนอ่ะเออถ้าคุณเป็นแฟนแบบเอ่อ Date A Live นะครับ ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้ม นะครับ คือคุ้มจะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ แต่ว่าก็สามารถฝากคนอื่นซื้อมาได้เหมือนกันนะ แต่ว่าผมไม่รู้เรทราคานะ เพราะว่าผมว่าของก็ค่อนข้างใหญ่นะ เออ นะ เพราะฉะนั้นก็ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ใครอยากไปก็ไปเลยครับ แต่ว่าผมเป็นผมผมก็ไม่คิดจะไปอีกรอบนะ งานเล็กมากนะครับ บางคนถ้าจำไม่ผิดนะ เอ่อ ไปนอนพัก เอ่อ ไปนอนแถวสามย่านด้วยนะ เออ นั่นแหละ คือแต่ผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ในการไปนะครับ ถ้าใครไปแล้วรู้สึกยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ